โลกไม่เคยหมดจากปัญหาหรอก ตราบใดยังอยู่กับโลก ปัญหาก็มีอยู่เรื่อยๆเนี่ยโควิดใช่ไหมเพิ่งซาไปแล้วก็ มีน้ำท่วมอีกแล้ว ถัดจากนั้นจะมีอะไรอีกยังไม่รู้เลย ที่แน่ๆก็คือ เศรษฐกิจมันแย่ไปทุกประเทศแล้วหลังโควิดนะ ทำไงจะฟื้นตัวใครจะฟื้นตัวเร็วกว่าใครเท่านั้นแหละ แทนที่เราจะทำตัวเป็นก้อนหินนะแข็งกระด้าง ทำตัวเป็นน้ำบ้างสิ น้ำไปอยู่ตรงไหนนั่นก็ปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมตรงนั้นได้ อยู่ในถ้วยแก้วใช่ไหมก็เป็นรูปร่างเหมือนแก้วน้ำ อยู่ในขวดก็มีรูปร่างเหมือนขวดนะ อยู่ในถังก็มีรูปร่างเหมือนถัง นี่มันปรับตัวได้ ในทุกๆสถานการณ์ งั้นน้ำไม่เคยบ่นอะไรกับใครก็แล้ว ปรับตัวได้ ถ้าเราปรับตัวไม่เป็นทำตัวแข็งกระด้างเป็นก้อนหิน เราก็รู้สึกแย่แล้ว เดี๋ยวมีปัญหานั้นเดี๋ยวมีปัญหานี้ไม่รู้จักจบ ตระหนักไว้อย่างหนึ่งนะในโลกนี้ไม่เคยหมดจากปัญหาหรอก ถ้าศึกษา ประวัติศาสตร์ดูนะรู้โลกนี้วุ่นวายตลอดนะ ไม่เคยสงบสุขสักที อย่างสมัย ต้นรัตนโกสินทร์ ปัญหาใหญ่ก็คือ การรักษาเอกราช รักษาความมั่นคงเอาไว้ ก็ฟื้นฟูบ้านเมือง รัชกาลที่1 2 3นะการที่3มองการไกล ท่านบอกต่อไปศึกพม่าคงไม่มีแล้วละ ปัญหาจะมาจากฝรั่ง ท่านมองไกลมาถึงรัชกาลที่5เราถูกคุกคาม เสียดินแดนไปเยอะแยะ ถูกคุกคามเอกราชเกือบจะเสีย ดีว่าบรรพบุรุษเราเก่งปรับตัวได้เหมือนน้ำเลย ก็อยู่รอดมาได้ ต่อมาถึง ปลายรัชกาลที่6ในรัชกาลที่6เกิดสงครามโลก ครั้งที่1หลังสงครามโลกเศรษฐกิจตกต่ำทั่วโลกสมัยรัชกาลที่7 พอรัชกาลที่8ก็เกิดสงครามโลกอีกแล้ว มารัชกาลที่9ก็พ้นจากยุคสงครามโลก มีสงครามเรื่องลัทธิ ก็มีปัญหาตลอด ในภาคเอกชนนั้นก็มีปัญหาเรื่อง โจรผู้ร้ายเยอะ บ้านเมืองแต่ก่อนไม่ได้สงบนะ บ้านเมืองแต่ก่อนจริงๆโจรผู้ร้ายเยอะแยะเลยคนไม่ได้มีความสงบสุขหรอก พ้นยุคโจรผู้ร้ายรุนแรงมาเจอยุคอันธพาลครองเมือง มาเจอยุคการเมืองวุ่นวายอะไรนะ ดูย้อนไปกี่ร้อยปีก็ตามนะ โลกไม่เคยว่างจากปัญหาหรอก งั้นอย่าไปใฝ่ฝันว่าเราจะอยู่โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรที่ต้องกลุ้มใจเลย ฝึกตัวเองนะ ให้อยู่ได้ในทุกสถานการณ์ฝึกจิตนั่นแหละ ถ้าจิตเราไม่ทุกข์มันก็ไม่มีอะไรจะทุกข์หรอก